ค่ะ สามัคคีชุมนุมค่ะอันนี้คือกระบวนการ ในการทำยาแดงดับพิษสองนะคะเข้มแข็งมากเลยดูสิคะเนี่ย ผู้หญิงผู้ชายด้วยจิตอาสาพลังมาเต็มค่ะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
คนที่ตัดแล้วเยอะมากเลยครับ
อือหือ
อย่าซ้อม ห้ามซ้อม
นะคะ มีกล่องกระดาษกันด้วยนะคะบ้านใครบ้านมันนะคะมันกระเด็นค่ะ
หลังๆคือเปิดมาเรียนทันก็ดีใจแล้ว
ใช่
จะเปิดกล้องยังไงดูสภาพก่อน
เขาเรียกว่าไม่เปิดเผยตัวตนโดยไม่จำเป็น ตรงนี้คือฝางเสนนะคะที่เราเป็นส่วนผสมหนึ่งในยาแดงดับพิษสองนะคะวันนี้เรากำลังมาทำเจียดนะคะเจียดเหมือนกับเป็นเจียดฟืนนะคะเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวจะนำไปบดฝางเสนนี่เป็นส่วนผสมที่อยู่ในแดงดับพิษสองค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเป็นไม้แบบนี้นะคะสามารถมาทำเป็นยาได้อย่างดีเลย สมุนไพรแผนไทยของดีมีเยอะนะคะเป็นแต่เพียงว่าคนไทยไม่ได้รู้จักแล้วก็ ไม่สามารถนำมาใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ วันนี้ค่ะเราใช้กันที่นี่นะคะ
อันนี้คือที่เราทำวันนี้คือยาแดงดับพิษ2แดงดับพิษเบอร์2เอ๊ะเราเคยทำแดงดับพิษ1 แล้วใช่ไหมคะที่มีจำแดงเยอะที่สูบเป็นสูตรถอดอันนั้นจะช่วยถอนพิษไข้เป็นหลักอันนี้จะแก้ในทางโลหิตเพราะเราใช้ฝังเสน
โทษนะลูก
นะเราจะเห็นในยาอุทัยทิพย์อุทัยทิพย์ก็แก้ร้อนในกระหายน้ำอันนี้ก็มีฝังเสนเป็นตัวหลักตัวนี้ก็จะแก้ในเรื่องของร้อนในกระหายน้ำถอนพิษแก้พิษทางโลหิตพิษอะไรอ่ะพิษโลหิตกำเริบร้อนนะคะแล้วนี่ถึงปอดเนาะปอดนอกจากฝังเสนนั้นเราจะมีตัวยาผลิตก็คือตัวคำฝอยนะฝังเสนคำฝอยอันนี้เป็นคลั่ง คลั่งจะเป็นตัวแมลงตัวเล็กๆจะไปทำรังอยู่บนต้นไม้นะต้นไม้ก็จะเป็นรังของเขาของคลั่งเนี่ยถ้าเห็นตรงนี้เป็นสีน้ำตาลออกดำแต่ถ้าตำออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยไปละลายน้ำเนี่ยจะออกเป็นสีแดงเลย สีแดงสวยเลยนะคะนี่คือโกฐหัวบัวนะโกฐหัวบัวนะ เห็นไหมโกฐหัวบัวถ้าเวลาเราซื้อจะมีลักษณะเป็นแผ่นกับแบบเป็นก้อนเป็นก้อนใหญ่ๆก็เป็นก้อนก็มีนะจะเป็นอีกลักษณะนึงอันนี้คือเขาฝานเป็นแผ่นมาละ โกฐหัวบัวเนี่ยเวลาจะเอามาใช้เราควรจะนึ่งก่อนนะนึ่งแล้วก็อบแห้งอีกครั้งหนึ่งก็เอามาใช้โกฐหัวบัวมีคุณสมบัติคือกระจายกองลมที่แน่นอยู่หน้าอกนั้นคนไข้ที่มีภาวะหนึ่งโลหิตร้อนทำให้เกิดโลหิตเป็นลิ่มจุกติดเกาะอยู่ที่ปอดอยู่ที่หน้าอกตัวนี้จะช่วยได้ดีนะเพราะว่าในตัวยาประกอบเนี่ยคือหนึ่งทำให้โลหิตเนี่ยลดพิษร้อนลงความเป็นลิ่มของโลหิตลดลงตัวนี้ช่วยกระจายลมที่อยู่ที่บริเวณอกให้ออกไปนะเพราะฉะนั้นเคสเนี้ยก็เลยมีเหมือดคนด้วย นี่รากเหมือดคนจันแดงนะแล้วก็นี่คือจันเทศจันเทศนี่เป็นไม้แก่นแข็งอันนี้เขาทำมาให้เราละเขาล่างมาให้เราละเป็นชิ้นเล็กๆมาให้เรานะคะพร้อมบดมี1 2 3 4 5 6 7 6 7 7 ตัวรวมกันเป็นตำรับชื่อว่าแดงดับพิษ2เคยช่วยคนไข้ที่มีภาวะหอบหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกมีภาวะลิ่มเลือดอุดตันที่ปอดเสียชีวิตนะเสียชีวิตอันนี้ช่วยเขามาแล้วในเคสของคนไข้ที่โคม่าร่วมกับยาแก้ไข้ตัวอื่นในตำรับของยาแก้ไข้ขุนโสพิษกับยาแดงดับพิษ2เนี่ยครูก็ฟีดไปทุกๆ3ชั่วโมงทำไมถึงกล้าบอกว่าช่วยได้เพราะว่าหมอแผนปัจจุบันเพื่อนกันนะคุณหมอแฮกเขาดูคนไข้อยู่แล้วก็โทรมาหาบอกว่าเนี่ยคนไข้
อืม
ถึงขั้นที่แบบหายใจไม่ได้แล้วผมทำไงดีแบบสุดละใช้ยาหมดทุกตัวละไข้ก็ไม่ลงร้อนไข้ไม่ลงแล้วหายใจแย่มากออกซิเจนต่ำกว่า90ละ เขาก็เลยบอกให้ยาตัวนี้ร่วมกับยาแก้ไข้ของเราทุกๆ3ชั่วโมงนะตัวละ5แคปซูลไปเลยเธอไม่ต้องกลัวอย่างละ5 5 5กินไปเลยทุก3ชั่วโมงให้แค่2รอบอาการไข้ลงหายใจดีขึ้นถอดเครื่องช่วยหายใจออกได้นะคะตัวนี้ก็ช่วยได้ยาตรงนี้หมดแล้วเราก็เลยต้องรีบทำวันนี้นะคะไม่มีจ่ายให้คนไข้ตอนนี้เราใช้ยาแดงดับพิษ1ช่วยจ่ายไปก่อนกับยาแดงฉิมพลีเนาะแต่ว่าถ้าให้ตรงๆเลยตัวนี้จะตรงในเรื่องของการแก้พิษโลหิตร้อนแล้วก็ป้องกันโลหิตไม่ให้เป็นลิ่ม
อืม
ไม่ให้เป็นลิ่มนี่สำคัญนะเวลาทำไมโลหิตเป็นลิ่มเวลาร่างกายเราร้อนนะเสมหะมันจะงวดนะเสมหะคือของเหลวภายในร่างกายเราจะเริ่มงวดเข้างวดเข้าทำให้เกิดลิ่มของโลหิตได้โดยเฉพาะในบริเวณของก้านปอดก้านปอดเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นท่อเล็กๆที่ต่อเป็นจุดเล็กๆถ้าโลหิตมันเป็นลิ่มอ่ะมันก็จะเป็นเหนียวเกาะติดบริเวณก้านปอดหรือบริเวณของไอตัวที่เป็นเส้นเลือดฝอยเล็กๆในถุงลมนะทำให้การหายใจเป็นไงหายใจไม่ดีหายใจไม่ได้ หายใจเข้าก็ไม่ได้หายใจออกก็ลำบากนะตรงนี้จะช่วยได้นะคะ
ครูคะขอ
อันนี้คือแผนไทยเราก็ใช้วิธีนี้ในการแก้ไข
นะคะถ้าหายใจไม่ทั่วท้องเกิดแบบเครียดอะไรเงี้ย
ไม่เกี่ยว
กินไม่ได้ใช่ไหม
อันนั้นก็ร้อนไงใจร้อนต้องสง
ยา ยาตัวนี้ใช้กับคนแก่ได้ไม่มีปัญหา
บอกสงบใจ โอ้ดีไม่มีปัญหาค่ะ
เพราะว่าคนไข้โควิดส่วนใหญ่จะมีอาการแบบนี้
ใช่ครูก็ใช้ตัวนี้จ่ายแดงกับที่สองตลอดเลยแต่ตอนนี้มันหมดต้องรีบทำ
ถ้ามันนิ่มผมมันจะทำอย่างนั้นให้หรอก
ในกรณีที่เป็นคนไข้หนักเนี่ยค่ะที่ครูว่าเนี่ยนะคะที่ว่าจะต้องให้ออกซิเจนเนี่ย
มันไม่ได้นิ่มแนวขวางไงโอ้โหยังเหนียว
แล้วเขากลืนแคปซูลไม่ได้เนี่ยเราสามารถ
ยัง ไม่ได้แคปซูลนี้ละลาย
ละลายน้ำ
ให้เขาทาน
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ ต่อจากนี้ไปเรามาดูกันนะคะว่ายาแดงดับพิษ2มีตัวยาสมุนไพรสำคัญสำคัญอะไรบ้าง สมุนไพรตัวแรกค่ะจันแดง รสขมเย็นฝาดเล็กน้อย แก้พิษไข้ภายในและภายนอกพิษอักเสบ เช่นปากขมแล้วก็แก้ไข้ทุกชนิด จันเทศ รสขมหอมร้อนแก้ไข้ดีเดือด ดีพรุ่งบำรุงปอดตับและก็หัวใจ เราใช้1ส่วนนะคะ ต่อมาคือโกฐหัวบัว กลิ่นหอมรสมันกระจายลมทั้งปวงแก้แน่นหน้าอกอันนี้เป็นตัวยาที่สำคัญเลยนะคะ ต่อมาค่ะครั่ง รสฝาดบำรุงเลือดแก้ไอ ห้ามเสมหะ แล้วก็คุมอาจม ฝางเสน มีรสขื่นขม หวานฝาดแก้ปอดพิการบำรุงโลหิต ทำให้โลหิตเย็นแล้วก็แก้โลหิตออกทางทวาร ใช้ถึง6ส่วน ต่อมาคือรากเหงือดคน รสขมน้อยแก้ไข้ดับพิษร้อนถอนพิษผิดสำแดงแก้ไข้ปอดบวมแล้วก็แก้หวัด ต่อมาสุดท้ายค่ะคำฝอยบำรุงโลหิตน้ำดีพิการแก้น้ำเหลืองเสีย ทั้งหมดเป็นส่วนประกอบที่สำคัญค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปในตอนที่2นะคะยังจะมีต่ออีกค่ะแล้วพบกันค่ะ